โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม maneater นะ เอาล่ะกลับมากันอีกครั้งอะนะ กับเกมนี้ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยคลิปที่แล้วหรือเปล่าวะ วันที่กูอัดนี้ยังไม่ได้ลงนะต้องบอกว่าคลิปที่ผ่านๆมาดีกว่าถึงจะถูกคลิปที่ผ่านๆมานั้นผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยขออนุญาตกลับมาหน่อยแล้วกันโอเควันนี้จะมีภารกิจอะไรมาให้เราทำขอดูนิดนึง โอ้โหให้ตายเถอะ มีเหมือนจะมีให้เก็บป้ายแล้วก็มี ให้จัดการเป็น Golden Shoot แล้ว Golden Shoot มาโคอันนี้น่าจะเป็นบาราคูด้านะ บาราคูด้าแล้วก็มาโคนะแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องแวะไปดูเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยอ่ะเป้าหมาย1อัน นั่นเหรอ บาราคูด้าเอ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้หรออยู่ไหนอะ ก็อยู่ในนี้แอบมิดเลยงำ ตาปัดตาปบตาปับ สะบัดสะบัดเข้าไป คอมปีดไปหนึ่ง easy easy เอาละต่อไปจะเหมือนจะมีเก็บป้ายไหมก่อนตรงนี้ อ๋อนั่นไง สบายสบาย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว โอเค easy easy โอ้แต่จะออกไงเนี่ย มุดได้ด้วย โอเคมันจะออกข้างล่างไม่ได้นะ ลงมาตรงนี้เลยแล้วกัน ถัดไป แต่ว่ามีตรงนี้นะเหมือนจะใกล้สุดนะโอเคเดี๋ยวเราไล่ไปเลยแล้วกันนะ สนามกอล์ฟอย่างนั้นเหรอ มันจะให้5คนเหรอ ขออนุญาตเลยละกันบุก ฉลามบุกของจริงงาม เอาล่ะขึ้นตรงนี้เลยละกัน งาม
Many a child has run away to the sea with a head full of romantic.
ข้างล่างนี้งาม
These rich people parties always end in a fight over whether a poodle wheaten terrier mix should be called a poodle or a wheaten.
โอเคคอมปีดละ ฮึบอ่ะหลบ โอ้ยหลบโคตรเซียน โคตรเรียนมาเอาทางตัน เขาจะ โอ้ยเซียนสุดจริงๆล็อกข้าไม่ได้หรอกไปแล้วเจอกัน
It's another unsuccessful shark hunt for the people of Port Clovis.
โอเค ทุกอย่าง เงียบสงบแล้วก็ ไปเก็บหีบก่อนเลยข้างหน้านั้นอีกอันหนึ่ง ตาม
If this shark ate a more nutritious, well-balanced diet.
ตรงนี้มีป้ายเดี๋ยวเรา จะไล่ไปเลยแล้วกันนะไล่นี้ไปแล้วขึ้นมาบนนี้โอเคเดี๋ยว ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ จะไปได้ไหมเนี่ย โอเค ขออนุญาตขึ้นทางนี้เลยแล้วกันนะ โอเค เจาะ ข้างล่างเหรอ อยู่ข้างล่างเหรอ เออป้ายอยู่ข้างล่างดีดีดี ฉันชอบแบบนี้ เอาแหละ ต่อไปก็คืออันนี้ มาตรงนี้เราจะได้ถึง2อันด้วยกันโอเค let's go นี่เหรอ ต้องข้ามบ้านไปแล้ว ฉลามพันอะไรวะ มาถูกที่ไหมเนี่ย ป้ายอยู่ตรงไหนอะ อ๋อป้ายอยู่ข้างหลังเหรอ อ๋ออยู่ข้างล่างเหรอ เออชอบดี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  easy ต่อไปก็ ไม่ให้กินคนละ ยำ กวาดไปเลยทั้งถนนเนี่ย เอาลงไปกินในน้ำหน่อย ไป คนเดียวอ่ะ ตรงนี้แล้วกันน่าจะง่าย งามขอ อนุญาตเลยแล้วกันโอเค
As you can see, the Gulf Coast stopped growing cotton and rice and started growing luxury vacation homes.
คอมพีทไปอีกหนึ่ง เอาละขออนุญาตหายตัว
Really a good
เอาละอันตัดไปคือเราต้องไปจัดการบาราคูด้าปะ
The bull shark will eat just about anything.
โอเคเดี๋ยวจัดการบาราคูด้าก่อน แต่มาถึงที่แล้วแล้วนั่นคือเป้าหมายของเราบาราคูด้าเอาใช่เฮ้ยเหมือนจะเป็นสีแปลกๆนะ เดี๋ยวนะขอหลบก่อนนะ ฮึบอ่ะหลบจังหวะนี้โคตรเซียน เริ่มเรียนมาแต่ใดตบหน้าไปหนึ่งทีย้ำย้ำย้ำ
Underneath the shark's skin is a complex nerve network capable of assessing the strength and health of her prey.
หลบมา จังหวะนี้โอ้โห ตายซะ ย้ำเอา ขออนุญาต ดูดเนื้อเลยต่อไปเป็นมาโคงั้นเหรอสบายสบายป่ะเฮ้ยเหมือนจะมี อะไรมาใหม่ด้วยอ่ะภารกิจใหม่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยตามมาทำอะไรก่อน ตามมากันเต็มไปหมด ก็เสียให้หมดเลยแล้วกัน และข้างหน้าก็เจอไปแล้วมาโคตบหน้าไปหนึ่งทีโอ้ย มันเร็วมากเร็ว
The largest mako ever caught weighed 805 pounds.
มาก ตัวเนี้ย โอ้ย
For perspective,
จมเขี้ยวจังหวะนี้สะบัดเลย
that's like 1,000 cans of condensed tomato soup.
แอบ หนีนะ ไม่ให้หนีหรอกเอาหายไปแล้วอ่ะ งำ เพื่อจะหลบโอ้จังหวะนี้โดน auto attack ไป สวย คลอมปีดโอ้ยทำไมมันมืดมืดแปลกๆแต่ก็สบายสบาย ยาฮูโอ้มันใกล้จะมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บป้ายอันนั้นก่อนแล้วกัน จะต้องกระโดดขึ้นไปไหมก่อน ก็ว่าแล้ว กระดึบโอเค งาม
Protein caches like this one are a convenient
เฮ้ยมันจะมีอะไรมาด้วยอ่ะ เป็นแท็กสีเหลืองๆนั่นหรอ อ๋อมันจะเป็นโทเทมมานะ งามเป็นอย่างดี
Hockey sticks are still legal according to Baton Tordu course rules,
เป็นสนาม กอล์ฟอะนะซึ่ง มันจะโดน
but not for long if membership director Doug Thompson has anything to say about it.
ทิ้งนะ ให้ตายเถอะ โอ้ยมีอีกเหรอ นี่เหลืองๆนั้นโผล่ขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ ข้างบนนี้ โอเค เอาก็ลงมาเมื่อกี้แล้วทำไมไม่มีให้กันเลยก็จบไป
Golf ball diving is an exciting and growing field where you can risk alligators and venomous snakes for 7 to 10 cents per ball.
โอ้ มันเต็มไปด้วยลูกกอล์ฟอะ เดี๋ยวมีคนตายด้วยเห รอ น้ำตื้นขนาดนี้มึงยังตาย what the fuck what ละงง เอ้าตอนนั้นมีป้ายนะ สักหน่อยแล้วกัน ฮึบอ่ะฮึบอ่ะ อุ้ยหล่น โอเค ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวต้องจะได้ป่ะเนี่ย โอเคได้อยู่เว้ย อยู่ซะสูงเลยนะให้ตายเถอะ เอาล่ะมาเราเจอเป้าหมายของเราแล้วอ่ะนะ อยู่ไหนวะก็ต้องขึ้นนี่วะ ไม่ได้ปึ๊บอ่ะ ต้องมานี้ โอเคขออนุญาตพังเลยแล้วกันนะ โอ้ my god มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนดว่ามีที่สถานที่แบบนี้ด้วยเหรอวะ ดีดี ก็แต่อ๋ออยู่ตรงนั้น เป็น Hunter Macro นะสนามนักล่านะหรอ ข้ามาแล้ว เจ้ามาโคเอ้า เออ เออเออ สบายสบาย เฮ้ยมันมิสหลบเซียนชะมัดข้าก็หลบเป็นนะเฮ้ย
Makos are highly migratory, with the ability to travel across entire oceans.
จับมันให้ จมเปรี้ยว ตายจ้ะ อุ้ยไม่ตายหรอแต่ว่า
Why this one would willingly stay in Port Clovis is beyond me.
หางด้วน แล้วนะ ท้ายก็ต้องตาย โอเค ให้ตายเถอะในนี้มันสวยนะเนี่ย มันดูแบบลึกล้ำดีอะอยากจะอยู่ในโลกอวตารเอาละปัญหาแล้วออกยังไงวะเนี่ย ออกไปวะจะต้องตามไฟนี้ไปเหรอ อุ้ยดอกไม้มันหุบด้วยเห็นปะไอ้ดอกนั่นแหละ เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็ออกท่อนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ มีหลายรูเลยอะ ทางออกน่าจะเป็นทางขึ้นเหมือนอาร์คปะ เอาละขออนุญาตใส่หลักสุกเดียวไปเลย เฮ้ยใช้ได้จริงว่ะ ว่ะ โคตรเอาโคตรเอาก็อันนี้เก็บป้ายไป มาแล้วเจ้าป้ายเฮ้ยป่ะ ขออนุญาตเลยแล้วกัน คิงแมคคาเรลมาทำอะไรในนี้เนี่ย ตัวใหญ่ชะมัดคิงแมคคาเรลสมแล้วที่เป็นคิง ต่อมาก็คือตรงนี้อย่างนั้นเหรอ เมากันแน่เลยมาเต้นอะไรตอนดึกๆดื่นๆตายซะเถอะ โอ้ยโอ้โห ลงน้ำก่อน แล้วอยู่ซะสูงเลยอะ ไม่ได้ เซียนอยู่อ่ะเราใช้ได้ เอาละภารกิจสุดท้ายของเราเดี๋ยวอันนี้เรามาเจอกันเอฟหน้าดีกว่าน่าจะเป็นภารกิจต่อเนื่องปะ เป็นไปได้อะนะแต่ว่า วันนี้ขออนุญาตมาตรงนี้ก่อนนะจะกำจัดคนปะอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋ออยู่ข้างหน้าเราเลยนี่ <gasps> What เฮ้ยปะ งาม สบายสบาย8 คนเอง easy easy กินรัวๆเลยได้ป่ะแบบไม่ต้องลงน้ำได้ป่ะ หูอื้อไปหมด
Time is running out for our shark.
แล้ว
Hunters are on the water bringing their explosives and poor impulse control with.
6 7 คนท้าย
Back when I was a boy, I thought I'd be a golfer.
โอเค น้ำ เขาต้องการน้ำ
But damn, if I didn't like sinking sharks a lot more better than sinking butts.
โอ้ สุดยอด hunter นี่หว่าไปแล้วเจอกัน ไปเถอะ hunter ไล่ล่าเราและสวัสดีก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้เลยอุ้ยนั่นกล่องอะไรเก็บ โอเคขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแต่เพียง เท่านี้แหละไว้เจอกัน
This shark understands that she needs to eat essential minerals to stay healthy and grow.
ใหม่ part หน้าจะเป็น ภารกิจอะไร นะรอลุ้นกันเลย สวัสดีขออนุญาตลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่ part หน้า See you again ไปละเจอกัน